สวัสดีครับทุกคนผมเนี่ยติด การรีวิวหุ้นเล็กตัวหนึ่งนะฮะที่เคยทำคลิปไปแล้วก็มีการพูดถึงหุ้นนั้นนั้นเพื่อนนั่นก็คือหุ้นของ Gambling นั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ recap สั้นๆนะฮะเผื่อมีเพื่อนๆสนใจนะ หุ้นตัวนี้เนี่ยแอบไปส่องหลังบ้านนะครับพื้นฐานมาแล้วนะเพื่อนๆค่อนข้างเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะส่วนโอกาสการเติบโตมันจะอยู่ตรงไหนมันจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะเพื่อนๆอ่ะเรามาทำความรู้จักกับ Gambling ไปพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนซึ่งไอ้เจ้า Gambling เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักนะถ้าผมพูดให้ฟังง่ายๆนะ Gambling เนี่ยเหมือนเป็นตัวกลางนะเพื่อนเป็นทำ Marketing ให้กับพวกเว็บพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเพื่อน Gambling เนี่ยไม่ใช่พวกทำเว็บพนันโดยตรงนะเพื่อนแต่ถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คือเป็น performance marketing นะผู้ให้บริการข้อมูลสำหรับอุตสาหกรรมการพนันออนไลน์นะเพื่อนก็คือเป็นคนช่วยหาลูกค้าให้กับเว็บพนันต่างๆทั่วโลกนั่นเองเพื่อนโดยเนี่ยเขาจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะฮะแล้วก็ quest จากที่ผู้เล่น เข้ามาในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเป็นค่าตอบแทนนั่นเองเพื่อนๆซึ่งเขาจะได้ในเชิงของพวก subscription อะไรเหล่านั้นนะครับ Gambling เนี่ยถ้าเพื่อนๆ ไม่รู้จักนะเพื่อนๆลองดูหน้าเว็บเขาก็ได้นะเนี่ย สำหรับคนที่ชื่นชอบพวกการพนันออนไลน์นะฮะหรือว่าพวกกีฬานะครับติดตามข่าวสารกีฬา Gambling เขาก็มีเสิร์ฟนั่นเพื่อนซึ่งดำเนินธุรกิจหลักอยู่ในอเมริกานะเพื่อนแล้วก็มีขยายไปต่างๆหลายประเทศนะครับทั่วโลกนะเพื่อนลองดูนะครับเนี่ย Gambling เนี่ยเขาค่อนข้างเก่งเพื่อนด้าน เอส อี โอ นะฮะหรือว่าพวกเอ่อ Search Engine Optimization นั้นเพื่อนก็คือเขา มีความสามารถนะฮะในการ ดึงผู้ใช้นะเพื่อนหรือว่าดึง traffic ของคนให้มาใช้งานเว็บไซต์ของเขานะฮะรวมถึงปรับปรุงเนื้อหาออนไลน์นะคนมักจะ search คำว่าอะไรนะคนมักจะสนใจอะไรนะแล้วก็เอา keyword ตรงนั้นนะเพื่อนในการดึง traffic คนให้มาใช้บริการต่างๆของเขานั้นเพื่อนรวมถึงเก่งมากๆนะครับในการทำ marketing ด้านกีฬานะฮะด้านการพนันนะครับจึงทำให้บริษัทของเขาเนี่ย เป็นที่จับตามองมากๆนั้นเพื่อนแล้วก็คนเนี่ยเริ่มที่จะให้ความสนใจกับเว็บไซต์ของ Gambling นั้นเพื่อนแล้วก็เขาบอกว่าแพลตฟอร์ม เอส อี โอ ของเขาเนี่ยหรือว่า Search Engine Optimization เนี่ยมี ฟังก์ชันที่ค่อนข้างเทพพอสมควรนะเพื่อนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังเติบโตแล้วก็ไปได้ดีนะเพื่อนในตลาดของอเมริกาเหนือนะฮะการพนันออนไลน์ที่ถูกกฎหมายนะเพื่อนในสหรัฐเนี่ยเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นฮะซึ่งก็เป็นโอกาสทองนะฮะที่ทำให้ Gambling เนี่ยได้ขยายตลาดนะแล้วก็เพิ่มส่วนแบ่งในอเมริกาเพื่อนส่วนประเทศอื่นๆนะครับก็กำลังเดินหน้านะฮะทำธุรกิจ นะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะหุ้นนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับเท่าไหร่นะรายได้ประจำของเขาเนี่ยก็จะมาจากอย่างที่ผมบอกนะฮะค่า subscription นะฮะค่าบริการการใช้เครื่องมือของเขานะครับซึ่งบริษัทคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ รู้จักพอหอมปากหอมคอนะฮะมาที่ พื้นฐานเลยดีกว่านะครับจาก Investing Pro นะเพื่อนราคาในตอนนี้เนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญนั้นเพื่อนแล้วก็มูลค่ายุติธรรมนะฮะควรจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เหรียญครับมี upside อีกประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสุขภาพทางการเงินนะเพื่อนแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่เล็กมากๆนะแต่ว่าสุขภาพการเงินถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะได้ไปถึง สี่ คะแนนนะครับแล้วก็หุ้นนี้เนี่ยเข้าตลาดมานะฮะยังไม่ถึง ห้า ปีนะเพื่อนเราจะดูราคาที่ ห้า ปีนะบวกไปประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะฮะมาดูประวัติการเติบโตของเขาที่ผ่านมากันหน่อยนะเพื่อนหุ้นตัวนี้นะครับมูลค่า Market Size นะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่า million ฮะหรือถ้าเทียบเป็น billion ก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง billion นะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเข้าตลาดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเพื่อนปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะก็ไม่ถึง ห้า ปีเต็มนะครับเข้าตลาดมาแรกๆก็ธรรมชาติ ไอ พี โอ ก็พุ่งไปก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็เข้าสู่มูลค่าที่แท้จริงนะเพื่อนหุ้นเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับถ้าดูตาม Market Size ของเขาแล้วนะเพื่อนแล้วก็ถ้าเทียบการเติบโตรายปีนะฮะก็ถือว่าการเติบโตยังคงน้อยอยู่นะฮะเพราะว่ายังเป็นหุ้นที่อาจจะยังไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับอัตราการทำกำไรถึงแม้ว่าจะดีก็จริงนะเพื่อนแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับถ้าเทียบกับหุ้นอื่นๆเขาไม่ใช่แพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มทางฝั่งของเทคโนโลยีจ๋านะเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นตัวกลางนะครับเป็นเว็บไซต์กลางที่ใช้ดึง traffic คนที่สนใจนะไม่ได้เน้นตลาด mass market นะเพื่อนๆมันเน้นตลาด niche market ก็คือดึงคนที่สนใจกลุ่มนี้เท่านั้นที่เข้ามานะซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยที่สนใจก็ค่อนข้างที่จะมีกำลังในการใช้จ่ายนะเกี่ยวกับพวกการพนันเกมออนไลน์หรือว่าข่าวกีฬาต่างๆนะครับ Earning เป็นอย่างไรนะฮะให้เพื่อนๆดู Earning ทำไมผมบอกว่าหุ้นนี้เนี่ยพื้นฐานดีนะเพื่อนลองดู Earning นะครับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะมาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อนๆลองดู ที่คอลัมน์นี้ก่อนนะ อี พี เอส นะ จะเห็นว่านะฮะตั้งแต่เริ่มเข้าตลาดมาเนี่ยหุ้นก็ทำกำไรเลยนะเพื่อนแม้ว่ามูลค่า Market Size จะเล็กมากนะแต่หุ้นเริ่มทำกำไรตั้งแต่ list เข้ามาในตลาดของ NASDAQ นะก็ทำกำไรมาโดยตลอดนะเพื่อนก็มีติดลบบ้างนะครับหนึ่งไตรมาสนะนอกนั้นก็กำไรมาโดยตลอดนะแม้ว่าจะมีความผันผวนไปบ้างนะเพื่อนแต่ตัวเลข อี พี เอส ก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับการเอาชนะไตรมาสเนี่ยก็อาจจะยังยืนได้ไม่แข็งมากพอนะมีแดงมีเขียวปะปนกันไปนะครับแล้วก็รายได้นะเพื่อนจาก สิบ million นะครับดอลลาร์นะสู่ปัจจุบัน สี่สิบ million ดอลลาร์นะก็ถือว่าโตมาประมาณ สี่ เท่าแล้วนะฮะแล้วก็การเติบโตต่อปีนะเพื่อนเป็นตัวเลขที่เป็นบวกทั้งหมดนะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับถ้าเราพิจารณาแค่งบการเงินเพียงอย่างเดียวนะเพื่อนไม่ได้เอาโมเดลธุรกิจของเขามาจับนะถือว่างบการเงินเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็มีทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะครับทีนี้ถ้าเรามาเจาะดูทีละ factor นั้นเพื่อนจาก Investing Pro นะฮะ ซึ่งจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า งบ อี พี เอส ดีแล้วนะ ค่าอื่นเป็นอย่างไรบ้างฮะ ให้เพื่อนๆดูที่รายได้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูเป็นเส้นกราฟน่าจะดูง่ายกว่านะฮะ เส้นสีฟ้านั้นเพื่อนก็คือรายได้นะครับ ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะ เพื่อนเห็นว่ารายได้เนี่ยโตขึ้นตลอดเนาะในทุกๆปีนะครับ ในทุกๆไตรมาสนะ เทียบกับพวกเส้นสีส้มนะ เส้นสีส้มที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้ก็คือหนี้สุทธินะ จะเห็นว่าบริษัทเนี่ยค่อนข้างมีหนี้ต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นะเกิดการอ่า take over นะ เกิดการซื้อกิจการเพิ่มนั้นเพื่อน หนี้ก็เลยพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะฮะ จากการกู้นะฮะ แล้วก็การระดมทุนนะครับ เนี่ยหนี้สูงขึ้นมาจากการซื้อกิจการนะ เพื่อการขยายต่อในอนาคตนะครับ ทีนี้เราดูรายได้แล้ว เราดูหนี้แล้วนะครับ เราขอเอาหนี้ออกนะครับ แล้วก็เราจะดูค่าอื่นประกอบกับรายได้ไปนะ ลองดู gross profit margin นะเพื่อน เส้นสีเขียวนะฮะ เพื่อนๆก็คือ gross profit margin เทียบกับรายได้นะเพื่อนจะเห็นว่าเส้นเนี่ยค่อนข้างใกล้กันมากเลยนะฮะ แสดงว่าบริษัทเนี่ยมีต้นทุนที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับ จะเห็นว่าพอหักต้นทุนอะไรออกไปแล้วเนี่ยเพื่อนจากรายได้อะลองดูล่าสุดได้นะครับ รายได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด million ใช่ไหมพอหักนะฮะค่าใช้จ่ายอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด million ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราเทียบกับอ่ะ พี อี ratio ล่ะเป็นอย่างไรนะฮะ พี อี นะฮะ จะชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย พี อี ต่ำมากๆนะ ถ้าเทียบกับในอดีตนะครับ พี อี เขาเคยพีคไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะเพื่อน และก็จากรายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้นนะทำให้อัตรา พี อี ในตอนนี้เนี่ยต่ำลงเรื่อยๆนะเพื่อน แล้วก็ดูเหมือนว่าหุ้นนี้เนี่ยกำลัง under value อยู่ณปัจจุบันครับ ถ้าเทียบกับ performance ที่สามารถเติบโตได้นะครับในอนาคต พี อี ถือว่าต่ำที่สุดตั้งแต่เข้าตลาดมาเลยนะฮะ ตอน ไอ พี โอ เนี่ย พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เท่านะ ตอนนี้ พี อี อยู่ที่ประมาณเกือบ สิบสอง เท่านะครับ ถือว่าหุ้นค่อนข้างถูกมากถ้าเทียบกับตัวเองในอดีตนะครับ อ่ะ ถ้าเราเอา พี อี ออกนะ เราไปลองดู ค่าอื่นกันบ้างนะครับ ค่าอื่น ค่าไหนอีกนะครับ ที่เราจะวัดประสิทธิภาพหุ้นนี้ได้นะครับ อ่ะ ลองดู EBITDA นะครับ ก็คือรายได้ต่างๆนะครับ หลังหักค่าใช้จ่าย แล้วก็หนี้อะไรต่างๆ เหล่านั้นออกไปแล้วนะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มที่ดีอยู่นะเพื่อน เป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราดู net income นะครับ to stockholder นะฮะ net income เป็นอย่างไรนะฮะ เนี่ย net income ก็คือเส้นสีส้มนะเพื่อน ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันนะครับ เนี่ย ค่า factor เหล่านี้มันบอกมากๆเลยนะเพื่อน อีกอันนึงนะครับที่จะชี้ให้เพื่อนๆเห็นก็คือ cash from operation นะฮะ สามารถทำเงินนะครับได้จากการดำเนินงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ นะฮะ ก็เส้นที่ ห้า นะเพื่อน ก็คือเส้นสีน้ำตาลนะฮะ อ่ะ เพื่อนๆอาจจะดูไม่ชัดผมเอา EBITDA ออกนะครับ เอา net income ออกนะครับ เทียบระหว่าง revenue gross profit แล้วก็ cash from operation นั้นเพื่อนจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการสร้างเงินนะครับจากการดำเนินงานได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนแล้วก็ ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ค่อนข้างชันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าจับตามองนะเพื่อนแต่นะครับมันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีไปซะหมดนะฮะเนื่องจากว่าหุ้นเนี่ยยังเล็กอยู่มากๆนะเพื่อน การที่จะเข้าลงทุนในหุ้นนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องระวังแล้วก็ดูจังหวะเข้าลงทุนให้ดีๆละกันนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงกันในที่ จังหวะราคาละกันนะครับอันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นภาพชัดๆนะข้อมูลจาก Investing Pro นะเพื่อน ราคากันหน่อยนะเพื่อนสัญลักษณ์ GAMB นะครับสำหรับหุ้น Gambling เนี่ยราคาก็ย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะหากใครอยากจะได้หุ้นนี้นะเพื่อนแนวรับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญเลยนะฮะรอที่ สิบเอ็ด ต้นๆก็ได้นะครับตอนนี้มัน สิบเอ็ดจุดแปด ใช่ไหมเพื่อนถ้าลงมา สิบเอ็ด เหรียญนะน่าพิจารณาไม้แรกนะครับไม้ที่สองอยู่ที่ประมาณ เก้า เหรียญนะครับไม้ที่สามก็รอที่ประมาณ แปด เหรียญได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ถามว่าวอลลุ่มเยอะไหมนะฮะวอลลุ่มก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนถ้าเทียบกับหุ้นอื่นครับเนื่องจากว่าหุ้นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นหุ้นกระแสนะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะแต่ถ้าพิจารณาจากโมเดลธุรกิจการลงทุนแล้วนะ ต้องถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเห็นโอกาสจากแพลตฟอร์มแบบนี้ ไหมนะฮะเขาเนี่ยทำตัวคล้ายๆกับพวก Booking dot com ใช่ไหมเพื่อนๆที่เป็นตัวกลางในการเอาผู้อยากจะเช่านะฮะมาเจอกับผู้อยากจะให้เช่านะอันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นตัวกลางที่ดึงคนที่อยากจะเล่นพนันหรือว่าติดตามข่าวสารด้านการกีฬาเนี่ยมาเจอกับลูกค้านะฮะโดยเขาเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับแล้วก็กินค่าคอมมิชชั่นนะฮะเพื่อนๆซื้อไหมนะฮะสำหรับโมเดลธุรกิจนี้ถ้าซื้อหุ้นนี้ก็น่าสนใจแต่หากเพื่อนๆไม่ซื้อหุ้นนี้ก็อาจจะไม่ใช่นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับ โดยสรุปนะเพื่อนๆถามว่า Gambling น่าสนใจไหมนะถ้าเพื่อนๆนะครับมองเห็นจุดแข็งของเขาที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะครับเชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบ เอส อี โอ นะฮะมีการเงินที่แข็งแกร่งนะครับและบริษัทกำลังขยายธุรกิจที่กำไรสูงนะฮะถ้าเพื่อนๆเห็นโอกาสในตรงนี้นะฮะหุ้นนี้น่าสนใจมากๆนะครับแต่หากเพื่อนๆมองว่าจุดอ่อนของบริษัทนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการพนันนะครับที่กฎระเบียบค่อนข้างเข้มงวดนะมีการแข่งขันที่อาจจะสูงนะครับจากบริษัทคล้ายๆกันเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับในการเทคความเสี่ยงสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับภัยคุกคามต่างๆนะที่อาจจะเข้ามา ระหว่างทางในการเติบโตของหุ้นตัวนี้แน่นอนเพื่อนๆกฎหมายนะครับ กฎระเบียบนะฮะการแข่งขันด้านราคานะครับซึ่ง อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนๆพอบริษัทโตไปได้สักพักนึงเนี่ย เริ่มจะมี บริษัทอื่นฮะเข้ามาควบคุมแล้วนะครับ แล้วก็บริษัทน่าจะถูกเพ่งเล็งนะฮะ การที่จะโตไปในธุรกิจนี้เนี่ยถามว่ามันเทาไหมนะมันก็ไม่ได้เทานะเพื่อน เพราะว่า แพลตฟอร์มต่างๆที่เขาทำมาแล้วก็ดึงข้อมูลมาเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายทั้งหมดนะการพนันที่มันผิดกฎหมายเนี่ยเขาไม่ทำอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า list อยู่ในตลาดหุ้นของอเมริกาเนาะการที่จะทำอะไรที่มันไม่โปร่งใสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากนะครับในในประเทศของอเมริกานะเขาต้องมีการ report งบนะมีการ report เท็น เค มีการ report ไตรมาสนะอันนี้มั่นใจได้มากเพื่อนๆว่าธุรกิจของเขานะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างขาวสะอาดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนลองชั่งน้ำหนักดูนะฮะระหว่างข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของหุ้นนี้ แล้วก็ความเสี่ยงที่จะต้องเจอนะครับ แล้วก็ลองเอาไปคิดดูนะฮะว่าเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงกับหุ้นตัวนี้นะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงนะฮะ แล้วก็เป็น sector ที่ เราเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นนะครับ แล้วก็มีหุ้นแบบนี้อยู่ในตลาดด้วยนะเพื่อนลองลองลองเอาไปคิดดูนะว่าเป็นยังไงสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ